สวัสดีกับเพื่อนๆและวันก่อนทำคลิปทำหนมมัน ไม่ได้ทำวิธีลายแป้ง นะครับวันนี้มาเล่ วิธีลายแป้ง แป้งนุ่มตัวรู้นะครับนะมา เล่วิธี ลายแป้งกัน นะครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไรมีอะไรมั่งมาชมได้เลยครับ นี่ขั้นแรกก็ใส่น้ำครับ นี่แป้งหนึ่งโล แป้งเหนียว ขีดหนึ่งช่องจอนแกง แล้วถึงน้ำตาลทรายแปดขีด นะครับถึงตอนนี้ก็ น้ำจอกหนึ่ง ถึงก็เปิดกล้วยเคี่ยวน้ำตาลทรายก่อนนะครับนี่เคี่ยวน้ำตาลทรายก่อน น้ำจอกหนึ่งใส่ตรงเหลวใส่น้ำตาลทราย ตอนนี้นะครับไอ้พอโรนก็เคี่ยวไอ้พอไล่ก็ตัวเดียวก็จะไล่แป้ง ครับนี่วิธีไล่แป้ง ทำนุ่มตัวรูสูตรใหญ่เลี้ยวนะครับ ของเพื่อนก็กระสูตรทำนองนะว่าคล้ายๆกันแล้วมันเหมือนกันเพราะว่าแบบเดียวกัน แต่ว่าไอ้นี่ที่มาทำไม่เล่ในสูตรของใหญ่เลี้ยวนะครับ น้ำตาลทราย แป้งหนึ่งโล น้ำตาลทรายแปดขีด แป้งเหนียวส่งจนเก่ง ครับนั่นก็คือสูตรของเขา แต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเรียวนะครับนี่ ลายน้ำตาลทรายให้มัน เคี่ยวน้ำตาลทรายให้ละลายหมด นะครับ นะครับนะการรอก่อนนะครับรอน้ำตาลทรายให้ ละลายหมดก่อนนะครับนะ นี่โมครับเตรียมตั้งไว้เร็วไอ้นั่น ไอ้นั่นมันไว้ต่อต่อปลูกครับเพราะว่าไอ้นี่ พอไล่แป้งไว้เร็วพอทำแป้งไว้เร็วต้องมักไว้ก่อนไม่ไม่ก็คืนหนึ่งไง ถ้าไม่นั่นนุ่มกินไม่ร้อยครับ นะครับนี่มา รอให้ น้ำตาลลายเม็ดเลยก็มาแลกกันอีกที่ตัวเดียวไปที่ ผสม แป้งนะครับ ลายมาเร็วนะครับนี่กลักขึ้นมาเลยก็น้ำตาลทรายละลายมันเร็ว นะครับจะตั้งให้ รอให้เย็นสักนิดนึงนะถ้าตั้งร้อนแรงต้องโม่ไม่ได้ครับเดี๋ยวมือหยิบผม นะครับ เหล็กวันก่อนนั้น ใหญ่เลี้ยมลายแปลงมักไว้เดี๋ยวคืนหนึ่งครับถึงเราพามาทำคลิปกันก็ มันถึงก็ตอดปลังผล ถึงคลิปนี้มาเล่วิธีไล่นะครับวิธีละลายแปลง อ่ะครับในนี้นี่ ก็ นี่วันนี้อีก อ่านี่ตั้ง แป้งเจ้าแป้งเหนียว แป้งเจ้าโลหนึ่งแป้งเหนียวช่องจนนั่นก็ใส่ลงไปแล้วนะครับนี่ในการกวนมันเข้ากันก่อน คือเด็กก็ใช้แป้งเหนียวก็ด้วยนั่นคือเขาให้มัน เหนียวตะกี้นะอย่ามันรุยนักเลง นะครับ เอา เสร็จแล้วนะครับนี่โป้เอาน้ำตาลทราย ที่ไล่เคี่ยวเหล็กเดียว ใส่ลงแล้วก็กวนกับนี่ที่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็กวนกวนกับกวนกวน เทน้ำตาลทรายลงในหม้อปนกับแป้งที่เตรียมไว้นั่นนะครับนั่นนี่ก็กวนเลยครับกวน ต้องใจเวลานะครับใจเวลา ตอนที่เหล็กเดียวโมมันร้อนนะครับก็ เดี๋ยวมันจีบหลาดจิตเลื่อนลงก็ไม่ได้ใส่เลยแต่เนี่ยพอตีลงมาเลยก็กวนปะเนี่ยครับ ครับนี่กำลังกวนครับกำลังกวน เริ่มเริ่มก้าวกันเลยครับ นั่นได้เริ่มเลย น้ำตาลทรายกับแป้งเล็กเดียวนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันเลย ต้องใช้เวลาสักเดียวนะสักพักนะครับเพราะว่า กวนวังมันที่ก้าวกันวังมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะ มันต้องใช้เวลา นี่ก็เรียกว่าเป็นการนวดนะครับนี่พอต้องกาวกันมั่งดีเลยวันนี้ก็นวดไปเรื่อยนวดไปนวดไป นวดให้มันก้าวกัน นะครับ นี่นะกำลังจะเข้ากันเลยครับเนี่ยกำลังนวดนี่กำลัง คือมันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยกันระวัง น้ำตาลทราย แป้งนะครับนี่แต่วันนี้ก็นวดนะ นวดเพื่อความเหนียวแน่นเหนียวนืด นะครับ นวดโยนวด นี่แต่ว่าบาง คนบางทีนะขอมือ ใช้ตุ้งยางอะไรคลำย่ำกลิ้งเลยครับแต่นี่ของยายก็ หมดก็ไม่ป้าย อ่านี่ครับพอเสร็จแล้วก็นี่ก็ มักไปก่อนคืนหนึ่งนะครับนะนี่ก็ไม่ได้ทำก่อนนี่ก็หนวดเปียงแป้ง กลิ้ง เข้ากันกุลิงกุติงเข้ากันจนว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ มักไปก่อนทักคืนนะคอยมาชมกัน ตบลงลาวนะเวลาวิธีตอด คลิปนู้นทำมาเลยแล้วตัวแต่นี่ก็มาทำมาเลยแต่คิดก่อนเลยนะตัวเดียวตบลงกันมาจากตัวเดียวนะครับนะเอานี่ก็ตบลงกัน โอ้มักแป้งได้ทีเลยทีนี้กันนี่ครับนะตอดเวลาตอดนมตัวรู ปนี่ตรงไหนฮะ นี่นั่น นี่ใหญ่ หยิบมากลมๆนึงตำให้เห็นที่ ทำกลมๆทำกลมๆเสร็จเลยก็ตั้งลงบนใบ รองแล้วถึงก็ทำรู เสร็จแต่ก็ไหลลงในนั่นไหลถึงน้อยนูมันลอยขึ้นมากิดขึ้นข้าง น้อยนี้พอลอยกับพลิกอ่าไอ้นูก็ต้องเคี่ยวไอ้เต็มเสีย ครับอ่าอันนี้ครับพอได้นัดเลยก็แค่ขึ้นกลางเสลาวมันน้อยไม่ลาว ครับ อ่า นั่นนะครับนะ นั่นแหละ ก็ถือว่าถ้าว่าเล่ ตั้งใจเล่ครับ เด็กๆที่ไม่ว่าหนูตั้มก็ตั้มเป็นแน่นอนแหละครับนะเพราะว่านี่ทำแบบนี้แต่คนเด็กก็ทำเป็นเลยก็ไม่เป็นไรนะ มันบายบายอยู่เลยแต่นี้เพื่อว่าเด็กๆที่ทำไม่เป็นดี ว่าอีเล่ว่าวิตั้มปลือ นี่ทำแบบนี้อ่านั่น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  พอลอยก็แค่ขึ้นกลางเสีย ทีนี้ก็ ถึงแต่ทำไม่ช่วยแต่นี้ก็พอใช้ลงเลยต้องทำกันร่องคนแต่ช่วยแต่นี้นะครับพอทำมาพอคนนึง ยอดลงไปแล้วคนนึงก็แย่งมากลิ้ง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 ให้มันกลมตรงนี้ทำคนเดียว แต่ปนี้แต่ว่าก็ถือว่าเป็นนุ่มจอรู้เลยนะครับนะเอาละครับแค่นี้ถือว่าเข้าใจเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ